สวัสดีค่ะ พบกับช่องดราม่าขาเผือก เจ้าประจำสำหรับคนชอบเผือกค่ะ ลุงพลป้าแต๋นสร้างเสียงฮือฮาอีกแล้วกับภาพเซ็ตชุดวิวาห์หรือว่าจะเป็นงานแต่งของทั้งคู่กันแน่ ตามไปดูกันค่ะ ว่าลุงกับป้ามาเซอร์ไพรส์อะไรกันนะคะ หลังจากที่ลุงพลป้าแต๋นสร้างกระแสความดัง เรียกเสียงกรี๊ดจากการร้องเพลงเต่างอย และเดินแบบจนสร้างปรากฏการณ์ห้างแตกกันมาแล้ว ล่าสุดตอกย้ำความฮอตฟีเวอร์ต่อเนื่องไปอีก เมื่อลุงพลป้าแต๋นมีภาพเซตสวมชุดวิวาห์จนหลายคนถามว่าทั้งคู่ได้จัดงานแต่งงานกันหรือเปล่า ล่าสุดก็มีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ความงามออกมาชี้แจงแล้วล่ะค่ะ ว่าเซตภาพพวกนี้เป็นการถ่ายงานโฆษณาของทั้งคู่กับทางแบรนด์ค่ะ นับว่าเป็นการรับงานพรีเซนเตอร์คู่ครั้งแรกอีกด้วยจ้า หลายคนคงสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ความงาม แต่ทำไมถึงเป็นชุดแต่งงานล่ะ มันมีความหมายค่ะ เพราะนั่นก็คือความฝันของลุงพลที่อยากสวมชุดแต่งงานนั่นเองค่ะ โดยชุดที่ถ่ายกับผลิตภัณฑ์สินค้าชิ้นนี้นะคะ จะเป็นชุดในสไตล์งานแต่งงานของคู่บ่าวสาว โดยที่มีความหลากหลาย เพราะมีทั้งแบบไทยพื้นบ้านแล้วก็แบบสากลร่วมสมัยค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องราวของลุงพลกับป้าแต๋นยังคงเป็นที่พูดถึงกันอยู่อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีดราม่าแบนลุงพลก็ตามค่ะ แต่เรื่องก็เริ่มจะเงียบลงไปแล้วนะคะ แต่สำหรับผู้ว่าจ้างหรือสปอนเซอร์ต่างๆ ก็ยังอยากร่วมงานกับลุงพลและก็ป้าแต๋นอยู่ค่ะ แถมยังคงเดินหน้าทำตามแผนกันต่อไปค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ลุงพลกับป้าแต๋นได้สร้างเสียงฮือฮาจนห้างแทบแตก พอได้ร่วมงานเดินแบบการกุศลช่วยน้องหมาน้องแมว งานอุ๊บแฟชั่นโชว์ for Dog and Cat ครั้งที่ 4 ที่ตะวันนาพลาซ่าบางกะปิค่ะ โดยมีไฮไลท์ของงานนี้นั่นก็คือ การเดินแบบจากสองสามีภรรยาผู้โด่งดังจากบ้านกกอกจ้า นอกจากนี้ยังมีนักแสดงรับเชิญอย่างสิตางบัวทอง เน็ตไอดอลสาวประเภท 2 อุ๊บวิริยะนักปั้นดาราอีกด้วยค่ะ บรรยากาศในงานนี่คึกคักมากๆ แฟนคลับมารอกันตั้งแต่เช้าเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณขาเผือกทุกคนที่ติดตามกันนะคะ กลัวเผือกไม่ทันวันนี้ยุ่งพรุ่งนี้ไม่ว่าง กด Subscribe ไว้และปูเสื่อรอเผือกกันได้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย